ฮันวุดลุดเลยวุดลุดเลย แล้วจัดมันไล่จริงนะแกว่าป้าเห็นว่าป้าผู้เด็กโอ้ผู้เด็กกูไล่คนนะแกฮันอันวันนั้นตีวัดคลองทิ้งวัดคลองทิ้งจอเขาจัดอันวัดอะไรแกกูพาผู้เด็กเตียนวัดที่วัดคลองทิ้ง ฮันอะไรต้องไอ้กูก็ไม่แต่ไม่รู้งานก็คุดลงมิตรว่ากว้างโจกว่า แม่มยังกันหลายต้องหันคุดลูกมิดกว้างโจกว่า ถึงทีเนี้ยข้าพอดีกูปาบุเด็กกูยืนเลยรำวง ฮัน ปาบุเด็กยืนเลยรำวงปอนลำวงวัดพอดีฮันอายุ15น้องมาเป็นสาวรำวงมาใส่กับโปรวับวับแวมแวมหวานตึงกันละแวมแวมครับหลาฟ้าเลยครับเขาฮัน ทีนี้กูปเลยปลื้นถึงโบเด็กมันคิดกูโบเด็ก มันคิด พี่ทองพี่ทองพี่ทองเป็นเจ็บอยู่ พี่ทองมันเจ็บอยู่ ไงเจ็บอยู่ไอ้เจ็บเยี่ยวนี่ เห็นว่าเจ็บยิววัยรุ่นเล่นลิน ฮัน วัยรุ่นก็เล่นพนันไปแล้วห้อมุดไงห้อมุดไง เราจะไปห้อมุดนะตัวเอง ชิมิชิมิ ฮันปัดแล้ววัยรุ่นก็ปีนแล้ว ฮันฮานูยังไม่รู้กินข้าวน้อยนี่ แล้วมึงทำเพื่อว่าถ้ากูอยู่กรุงเทพใต้แมนแล้วพี่ทอมทำยังไงกูก็เลยตัดสินใจวิ่งจากกรุงเทพแล้วถึงบ้าน มึงวิ่งจากกรุงเทพแล้วถึงบ้านนี่ตอง กี่วันถึงอ่ะฮะ แต่มึงวิ่งจากกรุงเทพแล้วถึงบ้านกี่วันถึง แล้ว ไอ้พี่นี่แรงๆเดี๋ยวยิ้มกว่าออกแล้วนี่ กูก็ว่าออกแบบนั้นผมก็ว่าโกหกแล้วมึงกูก็ว่าออก จริงเนี่ย แม่มรับเจ้ยเลยเรื่องไรผมจะติดแล้วเหลือเสียเวลากูเฮ้ย เปลืองมันเว้ย ฮัลโหลเบนซินตอนนี้ลิตรละ 44.68 บาท แล้วนะเพื่อน หกจะได้ขี่ดีเซลไม่ดีกว่าอ่ะ เปรตอยู่ปะนั้นพออย่างนี้แต่พี่ทองตอนนี้เราไม่มีเงินแล้ว แล้วจะทำไมกันดีอะพี่ไม่มีปัญหาแกมึงทำได้อะไรแก กูนี่ไอ้กูเรื่องเงินไม่รู้ตรงก็ดูรากูรำได้มึงนี่ มึงโอ้ไอ้ตองก็ดูราดูราดีจะไม่ยานุกูโอ้ยแกก็รำได้จริงไอ้บุเขาบูดูรา พี่แก้วนี่ยายแก้วรำดีรำดูรา ยายแก้วเนี่ยตัว ลำดีลำโดนหกมึงก็เลยไม่ค่อยมารับแกรักลำแต่แกไปในกลวงเลย ไปในเครื่องดูราไปในเครื่องฟรี แล้วน้อยไปในเครื่องฟรีเปลือรักลำให้ลูกมูคอยแรงอ่ะ พอตุ้งไปติดอยู่ติดสายพานมอยลงเร่งลงเร่ง ยาแก้ว โอ้ยากูรำเดือตอนนั้นมึงกินอะไรวันก่อนกูไม่ตังไม่ตังไม่ตังไม่รู้ตำพลูแล้วกูใจจุดดูรากูไปรำที่รัดนัดปวดตาย ฮันกูได้ตั้งจ้องปัญหา ก็ให้แกจ้องปัญหาแม่ค้าเนี่ย แล้วแม่ค้าให้มึงซอยบังหน้าร้านกูเลยไงพ่อ มึงทำได้อ๋อกูโนราดีแต่ว่ากูทำบททำอะไรกูทำได้หมดมึงนี่อ๋อปันนาปันลังตีหลังคากูงทำได้ปี ในหลอกแน่พอเป็นสังเกตแต่แกเพื่อว่าต่อเจ้าได้ไปหากินไม่แน่เราที่เรากินพื้นบ้านนั่นอันนี้ได้ควักตันแห่งคอยวีรพันธ์ไปกันให้ช่วยส่งเสริมมโนราแก้ว มโนราแก้วชูมโนราแก้วชาติอะไรอัศวินหัวมันหมกอ่ะ นี่พ่อละ จากนั้นเราที่แก้ว จากตีก่อนแล้วแล้วแกจะเข้ามานั่ง มาเด้มานั่ง นั่งแล้วทำพัน พันเดพันนา พันไปบูรพา ประดูบูรพา ไอ้นี่คือนาง ไอ้นี่พันไอ้นี่นา อาบุญพามานั่งพันนาไปบุญพาอาตัมบัปปตาอาเจ้าเฮอทองโยตน อาตัมบัปปตา สักทีก่อนแล้วแก้วจะทำนวอิน อะไรพี่แก้วอ๋อดูราก็ต้องทำบทครับ อ๋อดูราทำบทอ๋อดูราแต่เล็กดูราโบราณแล้ว ถ้าไม่ใหญ่จงดีก็ดูเขาจับเลย อ๋อ สักทีก่อนแล้วแล้วแกจะทำนิวอิน อ๋อนี่อิน นี่คืออินแยก แก้วทำอินแยก อันนี้คืออินแยก แก้วจะทำอินแยก อาทองทำอินโยย อันนี้คืออินโยย ไอ้นี่อินแยกไอ้อินโยยไอ้อินแยกมาทำอินโยยข้าวอินแยกตะนอง สักทีคนแล้วโทษทำละแมคโคร ไอ้นี่แมคโคร ปลานูโลตัส ตรงกลางโรบินสัน ผู้คนปากันเดินไปแล้วก็เดินมา สักทีก่อนแล้วโตทำลำพูรา ตรงนี้นะลำพูรา ปลานูเข้าปูน ปลานี้ ปลานี้นายทัพ ปลาในเวอร์นายทัพไอ้เจมนายทัพไอ้นี่นายบงไอ้นู่นนายจริงวัวย้อนเมื่อกี้เล็กเส้นนี่เดี๋ยวแป้ง โอ้แต่ว่าโอ้โอ้ แล้วก็จะว่าเฮ้ย แม่งร้อยกันแล้วจะเจนเหรอไม่กูได้หมด โนราแต่แรกกันต้องให้ชัดเจน อ๋ออย่างนั้นครับ แล้วมึงทำไรต้องกูกับหนังไงครับกับหนังอัดหนังไงแกเด็ดหนังเบอร์นี้ไม่ใช่ต้องทำไรวะ อันร้องเพลงให้ดีแล้วเล่นคีย์บอร์ดให้เป็นแกเจ้าละคนทำกันลุย อันแต่มีก็เมตรงตาบอดตรงข้างนะอ๋อ อัน มึงเล่นหนังเดียวติดอีเหลวมึงเลย หนังเดียวไอ้เกลือเล่นดีดิ หนังเดียวหนังเดียวนี่สุดยอดนะแกเกลือคูดังไปเลยดังทะลุฟ้าเลย หนังเดียว เป็นเกลือเล็กไม่ดังเนอะแกพอหนังเดียวกับหนังเบิ้ลนี่ หนังเดียวว่าแล้วหนังเบิ้ลนี่กูดังแล้วนะกับมึงกูไม่ถูกไหมอ่านลนน่ะน้อยกูช่วยพลักช่วยมึงกันแหละกูส่งให้มึง หนังเดียวว่า ให้กูส่งกันมึงเลยอย่าล่าปัตตานีเพนเลย อัน มึงแต่แรกหนังเดียวโกรธนั่นนี่ก็วัดแป้นกูเนี่ยมึงทำใจหนังเดียวก็แต่แรกกูเปลี่ยนอยู่ คลิปบอกดิบกับบอกเดียวจุกนี่มึงอ่อยได้จุก งอทิปบอกดิบมันแหละ รอยตัวลงทุนตันสกิดกันได้กำไรแล้ว จอบกันอย่ามึงเมียเพื่อนออกกูจอบกูตื้อกะตีแต่ว่าขึ้นตอนนิ้วปลิวตอนนุ้น จีบเมียเพื่อนได้บุญลูกนุ้นก็ได้กิน ป่าจิตนี้ต้องเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพื่อก็ว่าขึ้นตอนนิ้วปลิวตอนนุ้น จีบเมียเพื่อนได้บุญลูกมุนก็ได้กิน ลูกมุนเลยลูกมุนออกนัดนั่นแหละผมมึง นายโตมานี้ <laughs> หวัดดีกับนาโตนาทีหวัดดีโตไอ้หวัดดีโต ไอ้ เก่งเล่นเนี่ยอีนี่กับมันพรำแต่กับเก่ง แต่กูจัดล้วนจริงกูเลย นายโตครับ นี่จันได้ก้าว่านายโตรักอยู่กับเมียนายติงจริงไหม หมดเบิร์นเหลือแล้ว ไอ้เต็งมามันเดือดร้อนไม่ติดสนสวยผมไม่ใช่ผมเก็บหรอกผมซ้อมดู โหดซ้อมครับบัดแล้วเมียติงผมพัฒนาให้หมดแล้ว <laughs> เห็นไหมนุเกี้ยนมิดตีนก็นุ เกี้ยนมิดตีนกว่าป้าอยู่มันนั่งหิวเนี่ยเมียติง หัน หันควันปนาสามสี่ฮักผมไม่ไปใส่ควันปลอมพอได้ควันถึงราคามา6 4 6 4ครับพอตาผมอยากปิดเท้าปิดเท้าปิดเท้า ซอยควันหล่นปากเลยเล็กไหมจ๊ะ ปิดเท้ากิ้วกิ้วนะปิดเท้ากิ้วกิ้ว ให้ไรกิ้วกิ้วกินข้าวเนี่ย ฮัน <laughs> กว่าปิดเท้ากิ้วกิ้วกว่าไม่กินกินแล้วออกกันไม่กินกิ้วกินหลิวติวดิว ให้ไรตัวหลิวติวดิวลูกตอนดอง ฮันนะ <laughs> ร้อยนะไอ้ติงมันนี่ตัวใสนุ่มผมพัฒนาไงหมดแล้วเมียติง โอ้จบนะก็เมียเพื่อนโอ้จบเนี่ยแล้วใจไม่จีบเมียเองมันจีบใจแล้วบุได้อยู่แล้ว แล้วใจเมียวอ่ะกี่ไม่ขึ้นแล้ว มันโลแม่เอ้ยแม่เมียเรา นอนเลยในมุงมันรถมดเบ็ด เฮ้ยเพื่อ เดี๋ยวตาดไม่ติด เหมือนจีนในลาดนายุงเล่งเร่งบอกว่ามังไม่ละหลังใจเลยไปตา จัดปี้กันได้ เอ้ย ผมลาก่อนกับนาโจนาจีหันแลไปลูกแกเวอไปแกเวอครับต้องคุณนารักษาเนื้อรักษาตัวดีแหละ ผมเป็นห่วงหันแล นี่นายแก้วถ้าแหลมเป็นคนต้าว่าเผื่อนหอผมนี่คนเติบแล้ว เป็นผู้รักผู้ใหญ่แล้วผม ต้องต้นเด็กต้นลูกต้นล้าน ต้องเป็นคนที่เป็นแบบอย่างดีมากนายแก้วครับ นี่ผมลาแล้วแหละ นี่แกวิ่งกลับบ้านครับแล้วไปทำไรอะลูกแก้วผมว่าเจอแม่หมูจักตัวนี่ เฮ้ยแล้วไปเลี้ยงหมูหันเลยเจอแม่หมูจักตัวใช่หอบปลาหมูตุนน้อยใช่เหยียดแม่มใกล้ลูกนี่ แล้วด่าเขาซอยมาเลยจำปลื้อใกล้ลูกแม่เหยียด รวยไร ผมลาก่อนนะนาโจนาจีนะ ครับนี่กี่ปีแล้วคนนี้ตุน ว่ากี่ปีแล้วคนนี้ตุน จาน76ถึงนาทีจาน73ผมว่าผมมัน3 ปีครับ นี่ต้องคุณนาเต้าแล้วแก่แล้ว เวลาไม่คุณที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวงันกันนั่นนี่เป็นลมแหมปี้มันกันนะกันแล้วจัดเปรต